สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับผม วันนี้อยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับ วันนี้ผมก็ พามาดูเกษตรหลังบ้านนะครับ ในตอนที่3นะครับ ซึ่งได้ทำคลิปลงไป แล้วนะครับ ผมตั้งแต่เริ่มปลูกมานะครับผมนะ ตั้งแต่เริ่มปลูกมาจนถึงคลิปในตอนที่3ครับนะ วันนี้ผมก็ พามาดู ผักในสวนหลังบ้านของผมนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับผม เนาะในช่วงบรรยากาศยามเช้านะครับ ตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เช้ามืดเลยครับผม นะครับ ใครที่เข้ามารับชมครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ของช่องของคนไม่เอาถ่านครับ พามาดูวิถีชีวิตเกี่ยวกับตัวผม แล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผม นะ วันนี้ก็เป็นช่วงตอนที่3ในคลิปที่3นะครับผม นะที่ผมได้อัปโหลดลงนะครับ ตอนนี้ต้นถั่วของเรานะครับ นะต้นถั่วของเราก็เริ่ม ออกยอดนะครับ แทงยอดออก มาเพื่อจะ อยู่ที่เพื่อจะ ขึ้นค้างนะครับผมค้างตะข่ายที่ผมได้ทำไว้นะครับผม นะ นอกจากมีว่ามีต้นมะถั่วแล้วก็ต้นถั่วฝักยาวแล้วก็ยังมี นะครับนะมะเขือนะครับ ก็ ติดๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยได้ ครั้งที่1แล้วนะครับ ก็ดู ใบนะครับ เริ่มต้นลำต้นก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหน้านะครับผมนะ นี่ครับเห็นไหมครับผมนอกจากว่ามีต้นถั่วแล้วก็ยังมี ข้าวโพดครับ ก็ นี่ครับ ต้นมะเขือครับผมก็ใส่ปุ๋ย ครั้งแรกไปแล้วแล้วก็ให้น้ำไปเมื่อวานนี้นะครับผม วันนี้ก็เป็น ของต้นถั่วนะครับในการให้น้ำ ถั่วฝักยาวครับ ไปทางนู้นก็มีแบบถั่วดินนะครับผม ทางนี้ถั่วฝักยาวนะครับส่วนนี้กลางๆนี้ก็เป็นต้นมะเขือนะครับผม หมดไปประมาณ 7-8 ถาดได้นะครับผม กำลังเขียวชอุ่มเลยครับผม นะ ช่วงนี้ถึงจะหน้าฝนแต่ฝนก็ไม่ ตกตามฤดูกาลนะครับผมมันก็ ตกเป็นบางครั้งนะครับเนาะ มันไม่ตกต่อเนื่องก็เลย ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าบ้านผมมัน ยังไม่ได้ตอกน้ำนะครับผมนะไม่ใกล้ คลองบึงลำธารนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ไกลมากนะ ก็เลยอาศัยเนี่ยสายยางเส้นเล็กๆนะครับผม สงสารตัวเองจังครับผม สายยางเส้นเล็ก เปลืองไฟครับผมนะใช้น้ำประปานะครับ เนี่ยนะครับผมวิถีชีวิตของผม ผมก็คาดว่าจะตอกน้ำนะครับ ก็คง อีกไม่กี่เดือนนะครับผมกำลังเก็บเงิน นะครับคงใช้งบประมาณสัก 50,000 60,000 <coughs> ตอนนี้ก็ใส่น้ำประปาไปก่อนนะครับในการรดน้ำต้นถั่ว นะครับ <coughs> ชีวิตรันทดมากครับผม นี่ก็เป็น ออกช่อออกดอกครับผม หลายอย่างนะครับผม ผักกาดชอม นะครับ ใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้ ฟักนะครับผมต้นก็ต้นมะเขือ ต้นนี้ก็ ต้นแข้งนะครับมะเขือ กำลังเป็นลูกเลยครับผมนี่เป็นลูกเลย นะครับผมหลายอย่าง เดี๋ยวผมจะพาไปดู นะซึ่งคลิปก่อนๆนู้นหลายเดือนละนะซึ่งผมทำคลิปเกี่ยวกับ กบนะครับผมซื้อกบ ลูกกบนะครับกบเลี้ยงนะครับผมเนาะ ตอนนี้มันก็โตมากแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อเลี้ยงกบของผมนะครับ ซื้อมาประมาณสัก50ตัวนะครับตัวละ2 บาทนะ ก็ไม่เปลืองอาหารนะครับไม่เปลืองหัวอาหารเดี๋ยวผมจะพาไปดู ลูกกบนะครับในสวนหลังบ้านของผมหลายอย่างครับมีกบมีไก่มีเป็ดนะครับผมอยู่อย่างพอเพียงอย่าง เศรษฐกิจ ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่9นะครับผม นะ เอาไว้กินเอาไว้ขายนะครับผมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวดูกบนะครับผมอยู่เบื้องหน้าผม นี่นะครับผมซึ่ง ช่วงนั้นผมเผาถ่านนะครับเผาถ่านแล้วทีนี้มันก็ ลำบากเขามากนะครับเพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนนะครับก็เห็นใจเขาก็เลิกเผา ส่วนนี้เป็นบ่อหลุมเผาถ่านของผมนะครับลึกมาก ลึกมากนะครับจน เผาไม่ได้ก็ เลี้ยงกบ นะครับผม คงไม่เห็นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟ แฟลชหน้ากล้องหน่อยแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะซูมให้ดูนะครับว่า ตัวใหญ่มากแล้วโอ้มันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เห็นตาไหมครับนี่นะครับ โอ้ นี่นะครับซูมได้เต็มที่ขนาดนี้นะครับผม หลายตัวครับผมอยู่ในบ่อเนี่ยครับเห็นตามันห้อมันมืดครับผมเห็นไหมครับ เป็นเห็น มันมืดหน่อยนะครับอาจจะไม่เห็นแต่เห็นลูกตาให้กันไหมครับ ตัวใหญ่มากแล้วนะครับผม ว่าในบ่อเลี้ยงกบของผมเป็นที่มืดนะครับผม เป็นที่มืดผมก็ซูมได้ดูให้ดูขนาดนี้ ใกล้จะได้ผลผลิตอีกแล้วนะครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมนะเกษตรพอเพียงหลังบ้านของผมนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่อัปโหลดมาให้ดู เกี่ยวกับ ผลผลิตนะครับผมเกี่ยวกับผลผลิตของ ถั่วฝักยาวนะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็หลายๆสิ่งหลายอย่างในสวนหลังบ้านของผมไม่ว่าจะ ฟักทอง แล้วก็มะยอยแล้วก็ผักกาดอะไรต่อมีอะไรนะครับผมมะเขือ หลายๆอย่างที่ปลูกนะครับผมเพราะว่าผมไม่ปลูกอย่างเดียวนะครับผม ถ้าจะทำการเกษตรนะครับนะ ก็คือว่าอย่า เพิ่งว่าผมเป็นมือใหม่นะครับผมเพราะก็ศึกษา มานานนะครับผมแต่ ก็ ไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองสักทีนะครับก็ รับจ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ตามแถวบ้านนะครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ นะ ก็อัน ว่าง่ายๆก็ เท่าที่รู้นะครับผมก็ ให้ประสบการณ์ก็มาอัปโหลดให้ท่านได้รับชมนะครับผมนะ ถ้าใครคิดจะทำการเกษตรนะครับผมว่านะ จะปลูกอย่างเดียวเงี้ยสมมุติว่าปลูกแตง1ไร่อย่างเงี้ยเรามีเนื้อที่1ไร่ก็ปลูกแตง เฉพาะแตงอย่างเดียว1ไร่นะครับ แต่ถ้าเกิดแตงกวาราคาถุงละ20 บาท คุณก็ไม่ขาดทุนแย่เลยครับเพราะฉะนั้นในที่1ไร่ของคุณนี้ก็ ปลูกอะไรหลายๆอย่างดีกว่านะครับผม นะ เพราะว่า สมมติเป็นที่ของเรานะครับผมถ้าเราไม่เช่าคนอื่นเพิ่มนะครับผมนะอย่างถ้าเราเช่าของคนอื่นเพิ่ม 4-5 ไร่อย่างเงี้ยปลูกแตง1ไร่ปลูกถั่วฝักยาว1ไร่อย่างเงี้ยได้อยู่หลายๆอย่างนะครับถ้ามีที่แค่อย่างเดียวอย่างผมเนี่ยนะครับผมแค่ไร่2งานนะครับผมจะปลูกแค่เฉพาะ ถั่วฝักยาวอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับผม นะ เพราะว่า เจตนาของผมก็เอาไว้กินเอาไว้ขายนะครับถ้าขายได้ก็ยิ่งดีนะครับผม นะได้เงินไว้ใช้แล้วก็ได้ผลผลิตเอาไว้กินของเราด้วยก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับเพื่อ ราคาไม่แน่ไม่นอนนะครับตลาดแสงสอนหล่มสักนะครับผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ นะ ก็ได้ข่าวแว่วๆมาก็ขึ้นช่วงนี้ก็ขึ้นประมาณถั่วฝักยาวก็80แล้วนะครับ มะเขือก็100กว่าแล้วเนาะ ครับผมช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับก็ขอจบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับผมก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับหรือเพื่อนๆในเฟซนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำเกษตรนะครับในช่วงเกษตรหลังบ้านนะครับในคลิปที่3นะครับตอนนี้ติดตามชมก็ในคลิปที่4ว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าถั่วขึ้นค้างแล้วจะออกผลผลิตเยอะไหมนะครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดมาให้ดูกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม